สมเด็จพระอมรินทราธิราช จึงมีเทวราชบัญชาสัตภา บัดเต ดูก่อนยาวกุศดี ที่สุนทร ปัก กอบ ด้วยสุปลัก อันวิเศษนัง ผู้ใดที่จะติเตียนไม่ได้ ยัง วรัง พระพรสิ่งใดที่เจริญใจแห่งเจ้า อันจะลงไปบังเกิด ในมนุษย์โลก จะต้องวิปโยคจากทิพยวิมาน